ชะอมกับ ผักหวานหน่อยเดียวค่ะชะอมไปเยอะนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆนี้เมนูที่บ้านของเรานะคะแกงเลียงชะอมค่ะ บริเวณรอบบ้านเราเนี่ยค่ะต่างพูดเสียงเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าแกงเลียงชะอมเนี่ยต้องลองนะอร่อยมาก นี้เราก็เลยเตรียมจัดค่ะ เอาน้ำขึ้นตั้งไฟเรียบร้อยแล้วค่ะหอมก็ทุบแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่กะปิ
ตามด้วยกะปิแล้วก็เกลือหน่อยนึงค่ะ ทุกอย่างเราเพิ่มทีหลังได้นะคะถ้าไม่ถึงอะไร อย่างแบบทางใต้ก็จะเป็นแกงแบบง่ายๆค่ะใส่
มาทำไมอ่ะ
เกลือใส่กะปิ
กินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ แกงที่คนแก่สมัยก่อนเขาชอบกินนะ นี่ละมั้งที่ทำให้เขาอายุยืน <laughs> ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเด็ดเรียบร้อยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะมีผักหวานปนหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ สดน้ำก็ยังติดความหวานหน่อยๆค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงนัว แบบโบราณไม่รู้เขาปรุงไหมเนาะแต่เราใส่ผงนัวนะคะแล้วก็น้ำตาลหน่อยนึง เกลือกับกะปิเราใส่ลงไปแล้วนะคะ ตั้งรอให้เขาเดือดค่ะให้ชะอมสุกนะคะ ถ้าชะอมไม่สุกเดี๋ยวเราจะคันคอนะคะ จะมีเหม็นกลิ่นเหม็นเขียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องให้ชะอมสุกค่ะ
แกงเลียง
ตั้งน้ำไปไม่นานทุกคนเริ่มน่ากินแล้วค่ะ
เคยเกลือ ไปชิมดูแล้วนะอร่อยค่ะ
บอกว่าเราซดน้ำเรียบร้อยแล้วอร่อยมากค่ะ
ใส่ผักหวานลงไปด้วยค่ะพอดีมีผักหวาน
ลองไปทำกินดูนะคะเพื่อนๆ